ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ หลวงปู่วรพจน์ ละสังขารร่างกลายเป็นหินหยกมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หลวงปู่วรพจน์ วัดจุมพล ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณ ผู้มากด้วยอภิญญาเดชะบารมี ขนาดหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ยังต้องยอมรับนับถือนั้น คือพระเดชพระคุณ พระครูวรพจน์วิธาน แห่งวัดจุมพล พระผู้มีพลังจิตแก่กล้า แม้นเหยียบรถบรรทุกยังกระดก สังขารไม่เน่ายังแปลธาตุเป็นสีเขียวมรกตทั้งองค์ นามเดิมท่านคือ พันทับงาม เกิดวันพุธที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2444 ที่บ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ชีวิตในวัยเรียน หลวงปู่ท่านเป็นคนเรียนหนังสือเก่งมาก ขุนเกษตรวิสัย เทียน ในอำเภอเกษตรวิสัย ซึ่งมีความต้องการนักเขียนที่สอบผ่านไปรับราชการเป็นเสมียน เขียนหนังสือประจำอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย แต่มีเงื่อนไขว่า ต้องการคนเก่งที่มีลายมือสวยที่สุด ท่านจึงได้รับคัดเลือกจากพระครูกิจจพินิจพิจารณ์เข้ารับราชการรับใช้บ้านเมืองเป็นเสมียนอำเภอ ตามความจำนงของขุนเกษตรวิสัย การบรรพชาในปีพุทธศักราช 2460 อายุได้ 16 ปี ท่านจึงตัดสินใจลาออกจากราชการ และขออนุญาตจากบิดามารดา เพื่อเข้ารับการบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดสว่างอารมณ์ บ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยท่านพระครูกิจจพินิจพิจารณ์ หลวงปู่ทอง เป็นพระอุปัชฌาย์ และจำพรรษาที่นี่เป็นเวลา 5 ปี ท่านสนใจวิชาการด้านพุทธศาสนา ท่องตำราสวดมนต์ 7 ตำรา 12 ตำรา แม้แต่คัมภีร์ภิกขุปาติโมกข์ว่าด้วยศีล 227 ของภิกษุที่เป็นภาษาบาลีล้วนๆ ก็ท่องจำปากเปล่าได้อย่างคล่องแคล่ว ว่องไว ทำให้เกิดอัศจรรย์ใจแก่คนทั้งหลาย คัมภีร์ภิกขุปาติโมกข์นี้ ถ้าพระภิกษุสามเณรใดไม่มีศรัทธาตั้งใจภาคเพียรแล้ว ยากที่จะท่องจำได้ด้วยปากเปล่า แต่หลวงปู่ท่านท่องจำได้ตั้งแต่สมัยบวชเป็นสามเณร ถือว่าสุดยอด อุปสมบทเข้ามาเป็นพระภิกษุต่อมาในปีพุทธศักราช 2465 อายุได้ 21 ปี จึงได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระครูธรรมสังฆบาล เป็นพระอุปัชฌาย์ และในปีพุทธศักราช 2467 ได้เข้าศึกษาพระปริยัติธรรม และสอบได้นักธรรมชั้นตรี ท่านเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรม จึงเป็นปัจจัยสำคัญนำให้ หลวงปู่ท่านเป็นผู้มีวิชาอาคมขลังมาก ได้เรียนวิชาอาคมมาจาก 5 อาจารย์ด้วยกัน อาจารย์ท่านแรกเป็นฆราวาส คือหลวงศรีธรรมศาสตร์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เมื่อเรียนจบได้เดินทางไปศึกษาวิชาอาคมจากพระอาจารย์ขัน วัดบ้านท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด พระอาจารย์ขัน วัดท่าสะแบงนี้ ท่านเป็นผู้มีวิชาอาคมรูปหนึ่งในภาคอีสานในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นวิชาอาคมทางด้านเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด ป้องกันขับไล่คุณไสย พูดผีปีศาจ หลวงปู่วรพจน์ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมจนหมด แล้วหลวงปู่ก็ได้ไปศึกษากับอาจารย์บ้านฟ้าเหลี่ยม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด เกจิอาจารย์ดังรูปหนึ่งในสมัยนั้น หลังจากนั้นได้ไปศึกษากับหลวงปู่ชม ทานธรรมโม แห่งวัดกู่พระโกนา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่าน หลวงปู่ชมรูปนี้ท่านมีวิชาอาคมแก่กล้าสามารถมาก มีอิทธิปาฏิหาริย์นานับประการ หลวงปู่ท่านได้ศึกษาวิชาอาคมและวิปัสสนากรรมฐานอยู่2 ปี ก็ได้กราบลาหลวงปู่ชม กับวัดจุมพล ปีพุทธศักราช 2479 หลังจากที่ท่านได้เล่าเรียนวิชาอาคมจากพระอาจารย์ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านได้ออกเดินธุดงค์ไปกับหลวงพ่อผาง จิตตคุตโต และได้แยกทางกันที่อำเภอมัญจาคีรี จากนั้นหลวงปู่วรพจน์ได้เดินผ่านดงพญาเย็น ดงพญาไฟ ผ่านไปประเทศลาว พม่า เขมร เรื่องราวตอนที่ท่านเดินธุดงค์ไปนั้นมีมากมาย แต่ท่านก็ผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ ขอย้อนเหตุการณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2503 หลวงปู่จะออกเดินทางจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นด้วยรถโดยสาร เพื่อจะไปจังหวัดร้อยเอ็ด รถคันที่หลวงปู่ขึ้นเป็นรถสองแถวขนาดใหญ่ ตามธรรมดาโดยทั่วไปแล้ว พระเณรจะต้องนั่งด้านหน้าติดกับคนขับ เพื่อจะได้ไม่ปะปนกับผู้โดยสารคนอื่น แต่รถคันนี้มีผู้หญิงนั่งเต็มอยู่ด้านหน้าแล้ว ด้านหลังรถยังพอมีที่นั่งได้ คนขับรถจึงบอกให้หลวงปู่ขึ้นทางท้ายรถ หลวงปู่ก็ได้ปฏิบัติตามโดยดี แต่ก่อนจะขึ้นรถ หลวงปู่ได้พูดกับคนขับรถว่า รถจะไม่เดืองหรือ เป็นภาษาไทยอีสานแปลว่ากระดก คนขับก็บอกว่าไม่เดืองแน่ เพราะรถรับน้ำหนักได้หลายตัน พอคนขับพูดจบ หลวงปู่ก็ก้าวเท้าขึ้นรถ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นทันที ด้านหน้ารถลอยขึ้น เหมือนมีมือยักษ์มาจับยกขึ้น คนขับรถเห็นเช่นนั้น ถึงกับตกตะลึง จึงกราบนิมนต์หลวงปู่มานั่งด้านหน้า โดยให้พวกผู้หญิงไปนั่งด้านหลัง ตั้งแต่นั้นมาสมญานามหลวงปู่วรพจน์เหยียบรถกระดก จึงเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นในเขตขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ต่างก็รู้เรื่องกันดี อีกทั้งยังเคยมีญาติโยมที่อยู่ไกลถึงจังหวัดกระบี่ เดินทางมากราบขอคาถาเหยียบรถกระดกจากท่าน ท่านก็มอบคาถานะโมพุทธายะให้ไป แต่จะสามารถทำได้เหมือนหลวงปู่หรือไม่นั้น คงแล้วแต่บุญวาสนาบารมี และกำลังแห่งสมาธิภาวนาของคนคนนั้น หลวงปู่วรพจน์วิธาน ท่านได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันที่ 20 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2544 ณ วัดจุมพล ตำบลก้านเหลือง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น รวมสิริอายุได้ 101 ปี ขอบคุณที่มา ชีวประวัติหลวงปู่พระครูวรพจน์วิธาน ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา